ຂອງກິນແລ້ວແລ້ວນະອ້າຍ ຊິກິນເລີຍບໍ່
บ่บ่อ้ายออกเป็นข่าวนอกบ้านอ้ายไปนัดกับพนักงานของกัน
ເອົ້າຫວາ ຊັ້ນນ້ອງຂໍໄປນຳໄດ້ບໍ່
สิไปเฮ็ดหยังมันเป็นเวียกของผู้ชายบ่แม่นเวียกของผู้หญิง
ຂໍນ້ອງໄປນຳດູ ເພາະວ່ານ້ອງກໍຢາກຮູ້ຈັກໝູ່ອ້າຍ ອີກຢ່າງນ້ອງຢູ່ແຕ່ບ້ານນະ ບໍ່ໄດ້ເປີດຫູເປີດຕາ ເຮັດແຕ່ຢູ່ຄົວກິນ ເອົາລູກເອົາເຕົ້າ ນ້ອງກໍຢາກໄປຮູ້ຈັກໝູ່ອ້າຍເດ.
สิไปเฮ็ดหยังอ้ายบอกก็ได้อ้ายนัดกับหมู่กับพนักงานเดียวกันอยู่ห้องการเดียวกัน น้องเป็นผู้หญิงผู้หญิงน้องเป็นแม่บ้านน้องต้องเบิ่งลูกเบิ่งเต้า นึ่งข้าวเป่าไฟล้างถ้วยล้างบวงเท่านี้แหละตามอ้ายบอกหั่นแหละมันสิบ่ทันหมู่ไง นัดกับหมู่แล้ว
เอ้าจานทองดีอยู่ไส
โอ้ยเพิ่นไปแต่งอยู่ครัวกินช่วยเมียพุ่นนะเฮือนครัวพุ่นน่ะ
ฮะ
มาแล้วมาแล
แข่งกินซอยเมีย
้
โอ้มาเดี๋ยวมามาอาจารย์นะสบายดีอาจารย์มา
ว ถามหาเฮ็ดหยังเด้
โอ้คักแท้คักแท้
ขัวผักตำบักหุ่ง
ปะโถ ลาบปากมันนี่
ปิ้งไตไก่ จะบ่นั่งลงบ่
ได้แล้วตามสบายโลด อันเขาสิเอาหยังเพิ่มอีกบ่
อ่ะมึงเว้ายายเพิ่น
บ่ถ้าหากมีหยังข้อยต้องการเพิ่มข้อยสิไปเอาเองก็ได้
อ่าซึ่งบัดแล้วแล้วเอิ้นข้อยเด้อสิมาเมียน
เมียนข้อยก็สิเมียนเองก็ได้จะมีแต่เจ้าพักผ่อนเลยก็ได้ข้อยสิรับแขกข้อยเออ
เอาซั่นหวา เออเส้นตามสบายเด้อทุกคนเด้อขอตัวก่อน
เจ้าเจ้าเจ้าใจหลายเด้อ
ใจเด้อ
อาจารย์ทองดี ข้อยเห็นเจ้าไปยกพระเข้าซอยเมียมาแต่เฮือนครัว เจ้าบอกพวกเราว่าคันเบิดแล้วเจ้าสิหามาเพิ่ม
อืม
เจ้าก็เป็นระดับอาจารย์ เงินด้ำคำเดือนเจ้าก็สูง หน้าที่การงานเจ้าก็สูง เวียกเงินเวียกซานน่ะเท่านี้น่ะ เจ้าก็ซอยลูกซอยเมียเฮ็ดอยู่พอกินอยู่เฮือนซานมันก็โพดโพดมันย้านเมียว่ะ
นั่นแหละ เวียกเฮือนเวียกซานเวียกบ้านการเฮือน ก็ปล่อยให้เมียเฮ็ดบ่แม่นหน้าที่เฮา เจ้าก็ย้านเมียโพด
เขาบ่ได้เอิ้นย้านเมีย เขาเอิ้นให้เกียรติเมีย
โอ้
อ่า
อาจารย์ทองดี ในครอบครัวเนาะ เราก็เป็นผู้นำเนาะเป็นหัวหน้าครอบครัว แนะนำหน้าที่เวียกงาน แต่เวียกงานเฮ็ดอยู่ครัวกินมาจิกมาจอกมาลอกมาแลกกันน่ะเราก็ปล่อยผู้หญิงเขาซะปล่อยแม่บ้านเฮ็ดซะอาจารย์
เฮานี่น่ะเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็นหาเงินน่ะแต่เช้าจนค่ำก็เมื่อยแล้วยังสิมาวนนำพาข้าวพาน้ำอยู่ มันสิแม่นแนว
เจ้าฟังเด้อ
อืม
ข้อยถามเจ้าดู ถ้าหากว่าบ่มีแม่เรือน
อืม
เราจะหาเงินได้สะดวกบ่ เราต้องห่วงหน้าพะวงหลัง แม่นเราเฮ็ดเวียกหาเงิน แต่อย่าลืมนะเรายังมีเวลาพักตอนเที่ยง เรายังมีเวลาเลิกตอนสี่โมงไปเล่นกีฬาไปออกกำลังกายไปกินเลี้ยงซุมแซวกับหมู่กับคู่ แต่เมียเฮ็ดหยังตื่นเช้ามาห้าโมงเช้าเขาลุกมาหุงข้าวหุงข้าวแล้วแต่งพาข้าวเช้าแต่งพาข้าวเช้าแล้วรีดเครื่องรีดเครื่องแล้วเอาลูกไปส่งโรงเรียนส่งโรงเรียนแล้วกลับมาล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วซักเครื่องซักเครื่องแล้วรีดเครื่องปัดเรือนหดดอกไม้หดดอกไม้แล้วไปรับลูกรับลูกแล้วยังต้องไปมู่บุญไปเฮ็ดเวียกแทนเฮาหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าจะไล่เป็นเงินแล้ว เงินเดือนของเขาเจ้าหลายล้านอยู่ไดต่อเดือนน่ะ
อืม
ສະນັ້ນການທີ່ຜົວໄປເຮັດວຽກຫາເງິນໄດ້ ເຫດຜົນຫຼັກໆຍ້ອນມີເມຍເຮັດວຽກເຮືອນຢູ່ທາງຫຼັງ ເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງໜ້າພະວົງຫຼັງ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ໂດຍ
ໂອ້ ເຂົ້າໃຈອາຈານ ຄັກຫຼາຍຄັກຫຼາຍ
อุ๊ยอ้ายเฮ็ดอิหยังแต่เช้านี่ฮะ
ตากเครื่อง
โอ้ยให้น้องตากก็ได้บ่เคยเห็นอ้ายตากจักเทื่อ
น้อง ผ่านมาอ้ายขอโทษเด้อ อ้ายรู้ว่าน้องต้องเมื่อย น้องต้องเฮ็ดเวียกหนักกับครอบครัว น้องต้องรับภาระเลี้ยงลูก ไปส่งลูก นึ่งข้าวเป่าไฟ ต่อไปอ้ายจะเป็นคนแบ่งเบาภาระกับครอบครัวช่วยน้องเอง
แท้บ่อ้าย
โดย
น่าฮักเอ้ย